ความคิดเห็นของร่างรัฐธรรมนูญจากโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วงนี้กลับไปติดตามทางสถานีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณกรณ์ชรินทร์โตบุญมีค่ะ
ครับครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามปฏิบัติการกำจัดยุงลายที่บราซิลที่ถือว่าเป็นต้นเหตุสำคัญในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิก้ากันต่อนะครับ
ค่ะ
เลมันฝรั่งทอดกรอบอันดับหนึ่งของเมืองไทย โดยบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัด เฉลิมฉลองความสำเร็จของแคมเปญ Lay's Smile ในโอกาสที่เลครบรอบ ยี่สิบ ปี การดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ชวนคนไทยสร้างรอยยิ้ม Lay's Smile ที่ใหญ่เป็นประวัติการณ์ณลานพาร์คพารากอน โดยแคมเปญ Lay's Smile เชิญชวนให้ร่วมยิ้มไปกับความอร่อยของเลผ่านบรรจุภัณฑ์รูปรอยยิ้มที่หลากหลาย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยและในเอเชีย วันนี้เรามีภาพบรรยากาศงานอันน่าประทับใจมาฝาก และที่ขาดไม่ได้คือ สอง พรีเซนเตอร์สุดฮอตของเลณเดชน์ คูกิมิยะ และยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันที่มาชวนคนไทยร่วมสร้างรอยยิ้มที่ใหญ่เป็นประวัติการณ์
เป็นการส่งเสริมให้คนเราเนี่ยมีรอยยิ้ม
ใช
นะครับ นอ่กจากจะมีรอยยิ้มกับความอร่อยของเลแล้ว ยังมีรอยยิ้มไปกับซองเลสไมล์ซึ่งมีดีไซน์มากกว่า ยี่สิบเจ็ด ดีไซน์อีกต่างหาก
อย่าลืมไปซื้อนะคะ Lay's Smile แล้วก็ถ่ายรูปแชร์ hashtag Lay's Smile ด้วยค่ะ ก็ส่งเข้าไปนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นทองคำมูลค่า หนึ่งแสนบาทค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งเราจะแจกทุกอาทิตย์เลยนะคะรวมทั้งหมด
ค่ะ
แปด ครั้ง ก็เท่ากับ แปดแสน บาทค่ะ
ความพิเศษภายในงานยังไม่หมด เลยังได้ร่วมส่งต่อรอยยิ้มให้กับน้องๆผู้ด้อยโอกาส ผ่าน สาม โครงการเพื่อสังคมอีกด้วย และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ชมภาพรอยยิ้ม Lay's Smile อันน่าประทับใจจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย และนี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการสร้างรอยยิ้ม Lay's Smile ที่ใหญ่เป็นประวัติการณ์ซึ่งไม่เพียงเป็นการแสดงความขอบคุณผู้บริโภคที่ให้การสนับสนุนจนทำให้เลกลายเป็นแบรนด์ขนมขบเคี้ยวอันดับหนึ่งของเมืองไทย แต่ยังถือเป็นคำมั่นสัญญาที่เลจะมุ่งรักษามาตรฐานเพื่อให้คนไทยได้ยิ้มไปกับความอร่อยของเลตลอดไป
เต็มที่